างนะคะออกมาเตือนภัยทุนดำสแกมเมอร์แทรกแซงการเมืองไทยฟอกเงินผ่านพรรคการเมืองหวังยึดประเทศด้วยเงินซื้อเสียงคุณหญิงก็เลยเรียกร้องประชาชนนะคะว่าไม่เลือกนักการเมืองชั่วแล้วก็จี้รัฐบาลด้วยบอกว่าเร่งปราบขบวนการฟอกเงินข้ามชาติค่ะ เรื่องนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างชาตินะคะออกมาแสดงความเป็นห่วงอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการแทรกซึมของทุนดำและขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติซึ่งมีพฤติกรรมปล้นเงินจากประชาชนไทยและทั่วโลกผ่านการหลอกลวงออนไลน์และธุรกรรมผิดกฎหมายโดยมีมูลค่าความเสียหายนะคะ ปีละหลายแสนล้านบาทแล้วก็กำลังพยายามฟอกเงินผ่านการเมืองไทยเพื่อยึดประเทศอย่างเป็นระบบ คุณหญิงบอกว่านะคะด้วยเงินเพียง สองหมื่น ล้านบาทจากกลุ่มสแกมเมอร์ซึ่งเป็นทุนดำที่ปล้นคนไทยไปหลายแสนล้านบาทร่วมกับนักการเมืองชั่วบางกลุ่มขบวนการเหล่านี้สามารถแทรกซึมเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองได้อย่างน่ากลัวตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมากัมพูชาได้กลายเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ที่ใช้หลอกและปล้นเงินจากผู้คนทั่วโลกรวมถึงมีการหลอกแรงงานไทยต่างชาติเข้าไปทำงานในเครือข่ายมีการซ้อมทรมานและเสียชีวิตเข้าข่ายการค้ามนุษย์จนทั่วโลกเรียกกันว่าเป็นสแกมโบเดียเงินจำนวนมหาศาลที่ได้จากการปล้นนี้นะคะจำเป็นต้องผ่านกระบวนการฟอกขาวหรือว่าการฟอกเงินซึ่งประเทศไทยกลับกลายเป็นเป้าหมายหลักของอาชญากรข้ามชาติเนื่องจากระบบการตรวจสอบและกฎหมายที่อ่อนแอทำให้ไทยกลายเป็นสวรรค์ของอาชญากรและเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของขบวนการสแกมเมอร์ทั่วภูมิภาคเมื่ออาชญากรเหล่านี้เข้ามาทำธุรกิจฟอกเงินในประเทศไทยย่อมต้องจ่ายสินบนให้กับผู้มีอำนาจบางรายโดยเฉพาะนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อแลกกับการคุ้มครองหรือว่าการหลีกเลี่ยงการบังคับใช้กฎหมายจึงก่อให้เกิดขบวนการทุนสีดำที่เติบโตอย่างรวดเร็วและมีอิทธิพลครอบงำระบบการเมืองไทย หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่า กลุ่มทุนดำเหล่านี้ไม่ได้เพียงฟอกเงินผ่านช่องทางเดิมอย่างเช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์หมู่บ้านจัดสรรหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าทองคำเท่านั้นซึ่งล้วนส่งผลให้ค่าเงินบาทในแข็งแล้วก็กระทบต่อภาคการส่งออกของไทยอย่างรุนแรงนะคะแต่ว่ายังพัฒนาเป็นรูปแบบใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมก็คือการฟอกเงินผ่านกระบวนการทางการเมืองคุณหญิงเน้นคำนี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเตือนบอกว่าในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะอาจจะมีการใช้เงินทุนสีดำเข้ามาซื้อเสียงและควบคุมพรรคการเมืองเพื่อยึดประเทศไทยอย่างเบ็ดเสร็จโดยมีรายงานว่าขบวนการดังกล่าวนั้นเตรียมใช้งบประมาณไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาทเพื่อจ่ายให้สสบางรายหัวละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อซื้อตัวและซื้อเสียงในการเลือกตั้งหายนะของประเทศจะมาถึงแน่หากคนไทยไม่พร้อมใจกันลุกขึ้นสู้คุณหญิงยังเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยไม่เลือกนักการเมืองที่ซื้อเสียงอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเงินที่นำมาแจกนั้นก็คือเงินที่ปล้นจากคนไทยเอง คุณหญิงสุดารัตน์ย้ำค่ะบอกว่าประชาชนสามารถรับเงินได้เพราะเป็นเงินของพวกเราที่ถูกปล้นไปแต่ต้องไม่กากบาทให้กับนักการเมืองชั่วนะฮะที่เอาเงินสกปรกเนี่ยมาซื้ออำนาจเพื่อกลับมาโกงชาติและประชาชนต่อไปนอกจากนี้คุณหญิงสุดารัตน์ยังเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีให้เร่งดำเนินการปราบแก๊งสแกมเมอร์ที่ซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทยรวมถึงนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้การคุ้มครองขบวนการเหล่านี้โดยต้องสั่งอายัดทรัพย์ตรวจสอบเส้นทางการเงินและดำเนินคดีอาญากับทุกคนที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดนะคะพร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐและนานาชาติเพื่อสกัดเส้นทางทุนดำไม่ให้กลับมาทำลายประเทศอีก คุณหญิงย้ำด้วยนะคะในท้ายที่สุดเนี่ยบอกว่าหากประเทศไทยไม่รีบดำเนินการอย่างจริงจังขบวนการทุนดำจะกลายเป็นผู้ครอบงำการเมืองเศรษฐกิจและระบบราชการไทยอย่างเบ็ดเสร็จเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในหลายประเทศมาแล้วในละตินอเมริกาซึ่งอาจนำไปสู่ความพังพินาศทั้งระบบของชาติขบวนการที่ว่านี้นะคุณผู้ชมเราไม่รู้ว่าจะเป็นขบวนการเดียวกันกับที่คุณไอซ์รัชนกออกมาแฉนะคะวันนี้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้คุณไอซ์ไม่แผ่วจริงๆค่ะออกมาเปิดโปงเสือกองสลากนะคะที่งาบโควต้านะคะโควต้าหวยนะคะขององค์การทหารผ่านศึกแถมยังโยงพนันออนไลน์สแกมเมอร์ครบวงจรแถมทิ้งท้ายให้ชวนคิดว่าถ้าอยากจะรู้ว่าเสือกองสลากคนนั้นเป็นใครเข้าไปที่อากูค่ะแล้ว search คุณผู้ชมคำว่าเสือกองสลากแล้วก็จะรู้เลยนะคะว่าเสือกองสลากคนนั้นที่คุณไอซ์กำลังแฉเนี่ยหมายถึงใครเนี่ยนะคะแต่ว่าที่แน่ๆหลายคนบอกว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่คุณหญิงสุดารัตน์หมายถึงจะเป็นใครอะไรอย่างไรนั้นไปฟังคุณไอซ์แฉค่ะ
รักกองทัพเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงการโกงโควต้าหวยขององค์การทหารผ่านศึก คลิปก่อนหน้านี้ไอ้เล่าให้ฟังว่าแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งหลอกลงทุน เวลาหลอกเงินคนไปแล้วเงินเหล่านั้นจะยังใช้ไม่ได้มันต้องเอาไปฟอกก่อน ในบรรดาวิธีการฟอกเงินจะมีฟอกผ่านคริปโต ผ่านหุ้น ผ่านอสังหา ผ่านการเปิดร้านขายของถูกๆในแพลตฟอร์มตัดราคา และสุดท้ายคือผ่านโควต้าลอตเตอรี่ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งในช่องทางการโกงโควต้าลอตเตอรี่เขาไปเอามาจากไหนกัน ทุกคนเคยได้ยินชื่อองค์การทหารผ่านศึกไหมคะเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของทหารที่เคยไปสู้รบรับใช้ชาติ ผ่านศึกสงครามมาจริงๆ ยิงจริงเจ็บจริงตายจริง บางคนเสียอวัยวะ เสียตา เสียขา เสียแขน บางคนเสียชีวิต องค์กรนี้ก็จะดูแลครอบครัวเขาต่อ ซึ่งองค์กรนี้ต้องดูแลเยียวยามอบสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้ รวมถึงการหาอาชีพ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการมอบโควต้าหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ไปขาย แต่ทุกคนรู้ไหมว่าโควต้าหวยที่องค์การทหารผ่านศึกได้มาเป็นเดือนละล้านล้านใบเนี่ย มันกลับไม่ถึงมือพ่อแม่พี่น้องทหารผ่านศึก เมื่อวานสสธนเดชเพ็งสุขได้โพสต์ไว้ มีการสวมชื่อแล้วฮุบเอาโควต้าของพ่อแม่พี่น้องทหารผ่านศึกที่เป็นผู้พิการงวดหนึ่งเนี่ยจะได้มาเป็นหมื่นเล่มหรือได้มาเป็นล้านใบ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ดำเนินการผ่านสำนักงานจัดจำหน่ายสลากกินแบ่งและบุหรี่ โดยคนพวกนี้เนี่ยจะเอา list รายชื่อของทหารผ่านศึกและครอบครัวเนี่ยไปบอกว่าต้องการโควต้าหวย ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกแอบอ้างชื่อ แต่บางคนเนี่ยก็ถูกจ้างให้เงียบ แล้วตัวผอ.องค์การทหารผ่านศึกก็ไม่เคยออกมาชี้แจงว่ามีทหารผ่านศึกกี่คนที่ได้รับโควต้านี้ไปขายจริงๆ ดิฉันไม่รู้จริงๆว่าประเทศนี้เนี่ยเขารักชาติรักทหารรักกองทัพกันแบบไหน ถึงปล่อยให้มีคนโกงโควต้าหวยขององค์การทหารผ่านศึก บางคนรับใช้ชาติจนสูญเสียอวัยวะ ไม่สามารถที่จะกลับมาดำเนินชีวิตแบบปกติได้ บางคนสติฟั่นเฟือนเพราะทรมาที่อยู่ในใจจากการไปสงคราม แต่มันก็มีคนทำกับทหารผ่านศึกได้ลงคอค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าใครก็ลอง search Google แล้วพิมพ์คำว่าเสือกองสลาก แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกย้อนแย้งที่อาจจะขำกันไม่ออก เพราะอินฟูบางคนที่ดังเพราะไปช่วยทหารชายแดน กลับเป็นคนสนิทของหนึ่งในเสือกองสลาก แล้วก็เคยมีประวัติขายหวยด้วย ไอตัวการใหญ่ตาแดงๆเนี่ยไปโกงโควต้าหวยของผู้พิการของทหารผ่านศึกมา แล้วก็เอาโควต้าพวกนี้มาแจกให้กับบรรดาลูกน้องที่เป็นอินฟู คิดภาพตามนะ ได้โควต้าลอตเตอรี่มางวดละ สองแสน ใบ ต้นทุนประมาณ เจ็ดสิบ บาท ขายแค่ แปดสิบ บาท กำไรหน่อๆงวดละ สอง ล้าน ถ้าเอาไปขายใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับกำไรใบละ สี่สิบ บาท งวดหนึ่ง แปด ล้าน หนึ่ง เดือน สิบหก ล้าน แล้วอินฟูพวกนี้เอาเงินไปทำอะไร ซื้อรถซื้อบ้านทำมูลนิธิช่วยคนแจกของ มันน่าหดหู่ใจแค่ไหน ฮีโร่ชายแดนที่คนทั้งประเทศสรรเสริญกลับกลายเป็นคนคนเดียวกัน ที่อยู่ในขบวนการโกงโควต้าลอตเตอรี่ทหารผ่านศึก คิดดูดิ มีแต่ได้กับได้ รวยซื้อบ้านซื้อรถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตั้งมูลนิธิช่วยคนแถมยังได้เป็นฮีโร่คนทั้งสังคมสรรเสริญ แถมแก๊งสแกมเมอร์แม่งยังได้ฟอกเงินจากโควต้าหวยที่ถูกรางวัลอีกต่างหาก